จากรูปแบบนี้เป็นแบบนี้แต่งไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งรูปนี้กันครับผม อันดับแรกรูปนี้ถ่ายเป็น RAW file นะครับ เลขตัว white balance ตรงนี้มาขึ้นเป็นเลขเคลวิน ผมจะเลื่อนลงมาข้างล่างตรง lens correction ก่อน แล้วก็ทำการเปิด 2 ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น RAW file ให้ภาพพวกความบิดเบือนของภาพแล้วก็ขอบภาพที่มันมืดๆเนี่ย จากถ้าผมไม่ติ๊กจะเป็นแบบนี้เห็นไหมขอบภาพมันจะมืด พอติ๊กปุ๊บ RAW file มันก็ทำให้ภาพมันถูกต้องมากขึ้นครับ ขอบจะได้ไม่มืด อันดับแรกเหมือนเดิมตามสูตรนะครับ crop รูปให้มันตรงนะ นางแบบอาจจะอยู่เอียงไว้นิดนึง เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็ว่าไปนะครับ crop ให้ตรงประมาณนี้ แล้วก็ไม่ให้เอียงนะครับ ตอนนี้ดูจากเส้นข้างหลังนี้ก็ได้หรือเส้นนี้ก็ได้ ให้มันตรงๆไม่ให้มันเอียงนะครับ ตอนแรกผมถ่ายมาเอียงนิดนึงก็ให้มันไม่เอียงมาก พอเอียงเสร็จปุ๊บให้นางแบบอยู่ตรงกลางนิดนึงประมาณนี้ enter ไปโอเค อันดับแรกตามสูตรเลยไฮไลท์ลดลงนะครับ ดึงรายละเอียดส่วนที่สว่างกลับมา Shadow เปิดขึ้น ตัว exposure ภาพรวมๆเนี่ยผมคิดว่าผมจะยังไม่ปรับแล้วกัน อาจจะเปิดขึ้นมาจากภาพรวมที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะติดมืดไปนิดนึง เปิดขึ้นมาให้มันบวกขึ้นมานิดนึงนะตัว white ลองเลื่อนดูโอเค ถ้าเลื่อนไปทางบวกภาพมันจะแสบตาแล้วขาวเกินไปนะครับถ้ามาทางลบเยอะเกินก็จะอึมครึมเอาลบลงมานิดเดียวประมาณนี้ ส่วน black รูปนี้ผมคิดว่าผมจะปรับให้ภาพมันเข้มๆหน่อยนะครับถ้าผมเปิดจาก black เนี่ยก็คือถ้าเปิดให้มันเป็นบวกหรือสว่างขึ้นเนี่ยสังเกตที่ตัวชุดนางแบบ สังเกตที่ตัวนางแบบนะตัวนางแบบกับตัวพื้นหลังเนี่ยมันค่อนข้างเนียนๆหรือว่าเข้ามาใกล้เคียงกันมากขึ้น แต่ว่าผมดึง black ไปทางลบเนี่ยผมรู้สึกว่านางแบบเขาแยกออกจากฉากหลังอย่างชัดเจนมากขึ้น ก็เลยดึง black มาทางลบหน่อย แต่ไม่เอาลบขนาดนี้นะเอานิดเดียวประมาณนี้ก็ได้ ส่วนตัว texture ลดลงมานิดนึงนะครับด้วยความที่รูปนี้ผมถ่ายมาไกลอยู่แล้วนางแบบหน้าก็เนียนอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากก็ลดลงมานิดเดียวให้ภาพดู soft ๆไม่มีอะไรมาก ตัว vibrance ดันไปทางบวกนิดนึงให้สีสดขึ้น saturation ก็บวกตามชอบสีสดๆนะภาพจะได้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อย แล้วก็ tone curve ผมจะทำเป็น S curve ใส่ตัว S เข้าไปให้ภาพมันมีcontrast มากขึ้นกระดกตรงกลางขึ้นนิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ตัวRGB curve ผมก็จะทำให้มันส่วนที่ดำๆลึกๆเนี่ยให้มันออกเป็นสีๆประมาณนี้นะประมาณนี้ใส่โทนเข้าไปทั้ง 3 อัน โอเค ส่วนสีแดงผมอาจจะให้มันออกเป็นแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขียวๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเขียวน้ำเงินประมาณนี้จาก before เป็น after เห็นไหมตัว tone curve นะทั้ง 3 ตัวเลย 4 ตัวตัวแสงตัวสี RGB 4 ตัวรวมกันนะสีน้ำเงินด้วย ตัวสี 4 ตัวรวมกันจาก before เป็น after แบบนี้ แต่ว่าถ้า before after ทั้งรูปก็จะเป็น before แล้วก็ after ทั้งรูปแบบนี้นะทั้งรูปค่อนข้างสวยเลยโอเค แต่ปัญหาที่ตามมาคือสีสดเกิน ผมจะลองเล่นกับความส่วนมืดดูนะส่วนมืดค่อนข้างโอเคแล้วผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับสีแยกกันตรง color mixer สีแดงกระทบอะไรบ้างกระทบชุดนางแบบนิดหน่อยปรับให้สว่างขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็กระทบปากนางแบบสำคัญที่สุดปากนางแบบห้ามซีดต้องสดนะปรับให้มันสดขึ้นตาม สีผิวนางแบบโอเค ให้ขาวขึ้นหน่อยนะครับนางแบบค่อนข้างขาวอยู่แล้วเราปรับให้ขาวขึ้นตาม คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ปรับเนี่ยสีมันค่อนข้างสดเกินพอสีสดเกินนางแบบจะดูตัวดำนะทั้งที่ตัวจริงนางแบบเขาขาวอยู่ก็ปรับให้ขาวขึ้นประมาณนี้ ถ้าขาวเกินมันก็จะหลอกนะเอาประมาณพอดีพอดีใช้ตาดูก่อนสีเหลืองกระทบอะไรบ้างกระทบต้นไม้ผมไม่อยากให้ต้นไม้มันกวนใจมากลดให้มันซีดลงนิดนึงภาพนี้ผมอยากดีไซน์ออกมาให้มันเป็นโทนสบายๆตา ไม่ได้อยากให้มีลูกเล่นเด่นแบบโอ้เป็นโทนฝรั่งเป็นโทนอะไรขนาดนั้นเอาให้แบบหรูๆสบายๆนางแบบมาเที่ยวบรรยากาศเย็นๆประมาณนั้นก็เอาสีเหลืองให้ลดสีเขียวสีเหลืองสีเหลืองตรงนี้ให้ลดลงนะครับตัว saturation ลดลงให้สีมันไม่กวนใจมาก ส่วน luminance ให้สว่างขึ้นมาหน่อยก็ได้หรือปล่อยศูนย์ๆก็ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับสีเขียวกระทบอะไรบ้างกระทบหญ้าเหมือนกันลดลงมาตามนะครับเอาให้มันอ่อนๆสบายๆแล้วก็ให้มันสว่างขึ้นถ้ามืดเนี่ยมันจะอึมครึมเอาให้มันสว่างขึ้นตามแล้วกันสบายๆประมาณนี้ aqua กระทบบ้านด้านหลังตรงนี้นะตัวหลังคาบ้านด้านหลังกวนใจนะครับลดลงมาให้ซีดๆเลยนะครับไม่ให้มันกวนใจมากแล้วก็สว่างสว่างคือเวลา luminance ไปทางสว่างมันจะไม่เด่นแต่ถ้ามามืดเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็เด่นละผมเลยจะให้ไปสว่างนะครับส่วน blue สีฟ้ากระทบตัว ท้องฟ้าข้างหลังแต่ว่าผมอยากให้ท้องฟ้ามันเก็บรายละเอียดได้มากกว่านี้อาจจะดึงตัว luminance ความสว่างสีฟ้ากลับมานิดนึงแล้วก็เพิ่มให้สีฟ้ามันมีสีสันมากขึ้นอีกนิดนึงประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้ hue เนี่ยออกมาทางลบนิดนึงเป็นฟ้าหรูๆนะนางแบบจะได้ดูสบายๆนะครับผมแล้วก็ส่วนตัว purple สีม่วงนี่ไม่น่ากระทบอะไรนะปล่อยไว้ศูนย์ๆเลยถ้ามันไม่กระทบอะไรไม่ต้องไปปรับดีอยู่แล้วไม่ต้องไปปรับนะครับตัว color grading ตัวไฮไลท์ส่วนที่สว่างผมอยากให้ภาพออกสบายๆผมจะปรับมาทางฟ้านิดนึงให้นางแบบรู้สึกเย็นๆมันไม่ได้มีแดดแรงมากให้นางแบบรู้สึกเย็นๆสบายๆตาประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเอฟเฟกจะลดลงมาให้ขอบภาพมันมืดแต่ไม่เอามืดขนาดนี้จะอึมครึมถ้าเป็นแนวจริงจังแนวต่อสู้แนวแอคชั่นแนวอะไรก็ตามที่มันแบบเข้มๆผมอาจจะปรับเยอะแต่เนี่ยปรับนิดเดียวนะครับแค่ปรับนิดเดียวแล้วก็ปรับตัวไฮไลท์ขึ้นไฮไลท์คือส่วนที่ถ้าผมปรับอันนี้มาเยอะๆเห็นไหมตัวท้องฟ้าที่มันสว่างๆเนี่ยมันกระทบมาโดนมืดๆด้วยถ้าเรามาปรับไฮไลท์เห็นไหมส่วนที่มันสว่างมันจะหายไปนะครับแต่นี้เราปรับนิดเดียวประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ปรับตัวไฮไลท์ขึ้นมาส่วน grain ตอนนี้ภาพมันใสกิ้งเลยใส่ grain ใส่จุดเข้าไปนิดนึงให้ภาพมันมีจุดๆๆเม็ดจุดเข้าไปหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวข้างล่างตัว calibration สีเขียวผมจะลองเลื่อนหาดูผมคิดว่าเขียวแบบนี้หรูกว่านะครับเปลี่ยน hue มาทางนี้นิดนึงให้สีมันหรูๆขึ้นมานิดนึงตัว blue ไม่เอาไม่แตะแล้วกัน ให้มันซีดลงนิดนึงภาพได้ดูสบายๆตาคือถ้าเราดีไซน์ภาพให้มันออกมาเป็นอารมณ์ประมาณว่าโทนฝรั่งเราอาจจะให้มันเป็นประมาณนี้ได้แต่อย่างที่ผมบอกผมอยากให้นางแบบดูสบายๆตาภาพหรูๆไม่ได้ดูเหมือนไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากแสงดีสีสวยอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของช่างภาพที่นำเสนอส่วนนี้ออกมานะครับจริงๆก็เสร็จหมดละนะครับจริงๆเสร็จหมดละจาก before เป็น after แต่ว่าผมจะลองใช้ masking เล่นดูลองดูนะไม่รู้จะ work ไม่ work ใช้ linear gradient ปาดข้างล่างขึ้นมาที่ผมชอบทำปรับให้มืดนิดนึงจะได้ไม่กวนใจมากแล้วก็ให้ซีดลงอีกนิดนึงข้างล่างนะครับจะได้ไม่กวนใจมากแล้วก็ในส่วนของท้องฟ้าผมจะบวกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง linear gradient ปาดตัวท้องฟ้ามานะปาดตัวท้องฟ้า ปรับท้องฟ้าให้มันเข้มขึ้นนะให้มันมืดขึ้นนิดนึงแล้วก็อาจจะให้มันออกฟ้าขึ้นออกฟ้าฟ้าหน่อยประมาณนี้ก็ได้ถ้าฟ้าเยอะจริงๆก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะหนักเกินสีมันจะหนักเกินมันจะไม่สบายตาแล้วนะผมจะปรับขึ้นมานิดเดียวประมาณนี้ก็ได้นะประมาณนี้ก็ได้หรืออาจจะให้มันสว่างขึ้นแต่สว่างไม่ดีเอาประมาณนี้แหละนะผมคิดว่าแค่เท่านี้โอเคแล้วนะครับ enter ไปนะครับพอเสร็จตัว masking อีก option หนึ่งที่เล่นได้ก็คือตัวแสงนะตอนจบลองปรับแสงดูใหม่ว่าโอเค happy ยังถ้ายังไม่ happy ก็ลองเล่นแสงดูใหม่ผมคิดว่าสว่างขึ้นมาประมาณนี้น่าจะดีกว่าส่วนตัว contrast จะมาใช้ tone curve ลองเล่นหาความเข้มที่มันลงตัวมากขึ้นอาจจะประมาณนี้น่าจะ happy ดีแล้วก็ตรงกลางลองกระดกกระดกขึ้นลงหาความพอดีนะครับคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคน่าจะสวยเลยน่าจะ happy แล้วนะครับจาก before เป็น after before เป็น after แบบนี้เทียบกันซ้ายขวาน่าจะว้าวพอสมควรนะครับสุดท้ายถ้านางแบบสว่างไปดูไปดูมาแต่งไปนานๆนางแบบสว่างไปก็ปรับลดลงมาประมาณนี้ก็ได้นะครับสวยงามสวยงามถือว่าโอเคเลย happy ดี before after before after สุดยอดนะสวยงามถ้าใครชอบถ่ายแนวนี้หรือว่าถ่าย portrait อยู่กำลังชอบโทนแนวนี้อยากแต่งให้ได้ประมาณนี้ต่อให้เป็นนักเรียนในคอร์สผมหรือว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรืออะไรก็ตามอยากแนะนำให้สีเป็นอย่างนั้นแสงเป็นอย่างนี้อันนี้อันไหนควรปรับอะไรไม่ควรปรับก็เดี๋ยวมาแชร์กันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับใครมีคำถามอะไรก็ถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม